ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ท่านนายกรัฐมนตรีเตรียมยกระดับอุตสาหกรรมทางการเกษตรที่ปักหมุดไว้ใน Ignite Thailand มุ่งมั่นผลักดันให้เกิดการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลด้านการเกษตร มุ่งยกระดับอุตสาหกรรมโดรนเพื่อการเกษตร ผ่านการสนับสนุนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ดิจิทัล ชุมชนโดรนใจ สร้างระบบนิเวศทางดิจิทัล เพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก รายได้และลดต้นทุนให้แก่เกษตรกร จากแนวนโยบาย The Growth Engine of Thailand เครื่องยนต์ใหม่ของประเทศไทย ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่มุ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถด้านดิจิทัล สร้างข้อได้เปรียบทางการแข่งขันของประเทศ การสร้างความมั่นคงและปลอดภัยของเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล รวมถึงการเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ด้านดิจิทัลของประเทศ พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรและชุมชนไทย ประยุกต์นำเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ รองรับการเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคต ซึ่งโดรนเพื่อการเกษตรนี้นะคะ เป็นโดรนที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย และผ่านการรับรองมาตรฐานดีชัวร์นอกจากนี้ยังส่งเสริมการพัฒนาความสามารถและองค์ความรู้ด้านการซ่อมโดรนเพื่อการเกษตรให้ช่างในชุมชน สู่การเป็นช่างซ่อมโดรนเกษตรในชุมชน โดยมีผลสำเร็จจากโดรนเพื่อการเกษตรที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาในการทำงานเหลือเพียงไร่ละ หนึ่ง นาที โดยใช้จำนวนแรงงานไม่เกิน สอง คนต่อการทำงาน หนึ่ง ครั้ง สามารถสร้างรายได้เฉลี่ยเพิ่มประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากท่านนายกรัฐมนตรีจะให้ความสำคัญกับราคาผลผลิตทางการเกษตรแล้ว ยังให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ การดำเนินกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตร จะสามารถช่วยลดเวลาต้นทุน ค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตต่อไร่ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดอาชีพใหม่จากการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ซึ่งการสร้างระบบนิเวศทางดิจิทัลนี้จะพัฒนาทักษะสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศอีกด้วยค่ะ